คุณหมอคะฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์มันต่างกันยังไงบ้างคะ
ฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์โบท็อกซ์เป็นยาที่เป็นน้ำออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อ เวลาฉีดฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อนะฉีดเข้าไปตามกล้ามเพื่ออะไรเพื่อแบบให้กล้ามเนื้อนั้นอ่ะมันเกิดความ คลายไปแล้วไม่ทำงานนะเพราะฉะนั้นโบท็อกซ์ก็จะใช้ในข้อบ่งชี้ที่ว่า ลดลดเลือนริ้วรอยหรือว่าลดพวกร่องต่างๆที่เกิดจากการขยับของกล้ามเนื้อ นะมันก็จะมีอะไรนะหน้าผากย่นเนาะ ร่องเบอร์สิบเอ็ดตรงขมวดคิ้วตีนกานะคะ จมูกกระต่ายหรือ bunny line เนาะแล้วก็ นอกจากประมาณนั้นสำหรับอันนี้ในเรื่องของริ้วรอยนะก็จะฉีดได้ประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นโบท็อกซ์ยังใช้สำหรับการฉีดเพื่อ เพื่อให้กรอบหน้าคมชัดได้เพราะว่ากรอบหน้าที่ไม่คมชัดเกิดจากกล้ามเนื้อคอที่มันที่มันตึงตัวเนาะเพราะฉะนั้น ประโยชน์ของโบท็อกซ์ฉีดเพื่อลดเลือนริ้วรอยฉีดเพื่อให้กรอบหน้าคมชัด เอามาฉีดเข้าใต้ผิวหนังทำให้กระตุ้นคอลลาเจนได้หน้ายกได้ที่เขาเรียกว่าฉีดโบท็อกซ์ลิฟต์กรอบนะคะหรือว่านำมาฉีดกระชับรูขุมขนประมาณนี้เพราะนั้นโบท็อกซ์มันเป็นน้ำฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อแล้วก็รอดูผลว่าเออผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรอันนี้คือโบท็อกซ์ แต่ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ไม่ใช่น้ำฟิลเลอร์เหมือนวุ้นเหมือนเจล มีปริมาตร เอามาใช้ในการเติมเต็มนะเติมปริมาตรให้เพิ่มขึ้นเหมือน อะไรที่มันแฟบพอใส่ฟิลเลอร์ไปมันก็จะดูแบบ โหนกนูนฟูขึ้นนะคะอะไรที่เป็นร่องเป็นหลืบใส่ฟิลเลอร์หนุนเข้าไปก็ดูเต็มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นฟิลเลอร์จะเป็นการเติมเต็มในขณะที่ถ้าฉีดโบท็อกซ์โบท็อกซ์ไม่ได้เติมเต็มอะไรเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวไปออกฤทธิ์ในฐานะที่เป็นยาที่เป็นน้ำนะแต่ฟิลเลอร์เนี่ยฉีดเข้าไปเสร็จความที่มีมวลของมันมันไปหนุนเนาะมันทำให้ ใต้ตาเต็มขึ้นขมับเต็มขึ้นหน้าผากโหนกขึ้นจมูกโด่งขึ้นปากอวบอิ่มอย่างเงี้ยคางยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอันนี้คือความต่างมันมันใช้ทดแทนกันไม่ได้มันเก่งกันคนละเรื่อง